มันไม่ใส่ไง อันนี้ไม่มีนะ ใน
ของเก่าไม่เห็นมีเลย
ของเก่าไม่มี
เออ
แต่ถ้ามันมีร่องฝั่งนี้ก็จะใส่อยู่แต่อันนี้เขาไม่มีร่อง
ได้เขาแถมมาให้แต่ว่าเราไม่ใส่เป็นไรไหม
ไม่เป็นไรอันเก่าก็ไม่มีจะใส่ได้ไง ไม่ถ้ามันมีร่องให้ใส่ก็ใส่
ของเก่ามันไม่มีมาเราก็ไม่ต้องใส่ไง ใช่ไหมล่ะ
ถูกต้องไหมใส่ตัวนี้ก่อนใช่ไหม อู้ตัวนี้แข็งตึกเนี่ย
ของใหม่ก็แข็ง แน่นเนี่ย
มันต้องขันก่อนดิแค่นี้จะแน่น
ยางเขาอะได้หรือเปล่า เราไม่ใส่ยางก่อนเหรอ
มีสายรัดมาให้ไหม
มี
เราจะรัดได้ไหมเนี่ย ฝั่งนี้รัดง่ายอยู่แต่ฝั่งโน้นเลย
อ๋อแล้วตัวเองดึงเข้าหรือยังเนี่ย
มันยกไม่ได้เลย
ดึงยาง
มันเข้าดียัง
ไม่รู้มองไม่เห็น มองไม่เห็นกันเหรอ
ดูดิ
มือมันเข้าไม่ได้เนี่ย มันติดเนี่ยเงียงมันเนี่ย
เอากระจกให้หน่อยงั้นแต่มันก็เรียบดีอยู่นะ เอากระจกให้หน่อยงั้น มีแต่ตัดได้ตัดไม่ได้ มีอะไรกระแทกได้ไหม มันจะมาติดตรงนี้อีกว่ะ
เนี่ยมาตอกฝั่งนี้ดิ ทำไมมันไม่สวยเลยวะ
อันนี้เดี๋ยวมาต่อกับอันเก่าโน่น
อืม
ลองแนวตรงประมาณนี้ ลืมอะไรหรือเปล่า
อ๋อแหวนอ่ะไม่ใส่แหวนอ่ะ
น็อตมันอยู่ไหน น็อตใหม่
น็อตใหม่ไม่มี
อ๋อ
มีมา
แปลกๆว่ะ
เราไม่ใส่มาตั้งแต่แรกอ่ะ จะได้กะพอดี
มันเอายางเข้าไม่ได้
ไม้เอายางเข้าเสร็จแล้วค่อยใส่ จะได้กะได้นะ